ดูลูกสาวร้องเพลงตัวเองผิดทุกคน ขนาดร้องเพลงผิดยังน่ารักเลย รักเขา เออ รักคำเดียวที่รู้นางร้องผิดจ้า อืม เอ็นดู น่ารักอ่ะ แล้วเธอยิ้ม เธอสวยด้วยอะประเด็น เนอะ เออ ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก สำหรับป๊ายปายโอริโอ้ เธอเก่งอะ แล้วก็แสบด้วย ชวนพี่ๆเต้น เต้น เอ่อ ลืมรูดซิป ชอบไง ตัวเองชอบไง โอ้ย อยาก แต่งตัวเหมือนแอนอรดีหน่อยดิ แต่งตัวเหมือน เอ่อ ลำไยอย่างเงี้ย คงจะแบบ โอ้ย หรูหรามาเห่า <laughs> หรูหราอะไรก่อน เออ แต่งแบบหมอลำอ่ะเนาะ คงดีงามอ่ะ อืม ไม่แพ้ชาติใดในโลกอ่ะ ชอบเป็นการส่วนตัวแล้วหนึ่ง อืม น่ารัก ป๊ายปายโอริโอ้ เธอน่ารักมาก entertain ดี สิบคะแนนเต็ม โอ้ ไม่ใช่สิบสิ ให้ไป ล้านคะแนนเต็มแล้ว อืม ดีงาม น้องเก่งมากทุกคน จนจบเลยอะ จบคอนยังแสบอะ ความที่แบบว่า เออ งานของเขาเนาะ ดีงาม รักเขา
มันเป็นการเล่นเพลงใหม่ครับ มันเป็นการที่ร้องหนึ่งผลงานเพลงด้วยความรู้สึกใหม่ๆเสมอ วันนี้เราก็เลยถ่ายทอดออกไปให้กับทุกคนหน้าเวทีใช่ไหมล่ะ แล้วไม่รู้ด้วยนะว่าร้องผิด สุดยอดแล้วครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองอีกหนึ่งที ขอเชิญศิลปอก
มันจะเล่นมุก
วันนี้มีความพยายามสูงมาก
เออ
ศิลปินสิงห์และขวด
เสียงเล็กคอร์ด
ขึ้นมาบนเวที
เวที
โอ้ยเหนื่อยแล้ว ขอเชิญชวนทุกท่าน อะไรนะครับคนดี กลับเลยเหรอยังไม่กลับโลก รออีกแป๊บหนึ่งได้ปะ อีกสองเพลงได้ไหมคะ โอเค มา เอา อ่ามาครับขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ฮะ แล้ว เต้นแล้ว โอ้เดี๋ยวรับฉอกกันแป๊บหนึ่งนะ
สอ
เอาศิลปินเสียงเรคคอร์ดเมื่อไหร่จะขึ้นมาเนี่ย ถ้าไม่ขึ้นมาผมจะกินเต็มแล้วนะสำหรับผลงานเพลงต่อไป มีแค่นี้
เช็ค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  ไม่ไม่ไม่กำลังมา ทุกคนอยากดูอะไรไหมคะ
อะไรนะครับ
มาช่วยกันแต่ดีหมดใจเลยจะไป บอกรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะ เอายังจ้า เอาง่ายๆเลยเนี่ยชี้สามชี้สามที่
ท่านี้ท่านี้ปุ๊บหนึ่งสอง ย่อ
ใช่ แล้วก็
อ่าทีนี้ปุ๊บ
ลุกขึ้นมาฮึบหนึ่ง ชี้ไปข้างหน้าสอง หมุนหัวหมุนหัว เฮ้ยเฮ้ย
และที่พี่เต้นลืมรูดซิปไม่มีใครมาเต้นกับพี่เลย
เอาใหม่ไหมล่ะ เอาดิเอาดิ
เขามาแมนหุ่นฟานดาราโก ฟานดาราโก
เริ่ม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 หัวสิบเริ่ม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 หัวสิบเริ่ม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 หัวสิบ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 
มันมันเต้นท่านี้เหรอ คุณเต้นท่านี้เหรอ
แต่งตัวไหมเนี่ย
เอ้า
แต่ง
น้องยีนไม่ดูต้น ให้ดูต้น
ให้พี่บอลให้พี่บอล
เลยเช็ควันเชียจี
ต้องให้พี่บอลลืมรูดซิป
ส่งไปส่งไปก็ทิ้งเปล่าเฉยๆถ้าส่งไปก่อนเอางี้ดีกว่า
โอ้ หรือจะส่งให้
บังไอไป
หรือจะส่งให้อีลิกไหมล่ะ
เน็ต เราเช็ควันชิวจีพี่บังไอลองเต้นลืมหัวซิปให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
พี่เต้นไม่เป็นเลย
แต่งตัวมาแมนหุ่นฟ้าดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นฟ้าดาราโกสิบปะโหดปะโตมาขัดแทนโนอายสังมายาอายตก
เต้นไม่แรงเลย
เหรอ
พี่ไม่มีแรงเต้นเลย
อีลิก
อันนี้
พี่บอลดีลิกพี่บอลดีลิก ลืมลืมพูดซิป ลืมลืมพูดซิปลืมพูดซิป
ลืมรูดซิป
เออพี่ว่า
เอาเต้นงี้ก็ได้ลืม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 
พี่นิกพี่นิกพี่นิก
ได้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  แต่งตัวมาแมนหุ่นฟ้าดาราโกแต่งตัวมาแม นหุ่นปานดาราโกสิบ่หุ่นปาโทมาคักแน่โนอายสมอยากอายตอนบ่นำผู้สาวสมอยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้โน
ลืมเก็บโอ้ยลืมเก็บ
โอ้ ละนะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
มือกลองก็ส่งดีเหลือเกิน
เออพี่แกก็ไม่เหนื่อยเนาะ แต่งตัวอะไรเอา เอา
ชึกวะ
แต่เราก็จะขึ้นอย่างเดียวเลย
ชึก ชึก
ครบครบยังครบยัง